อันนี้อัญมณีใบเขาจะกลมและใบเขาใหญ่ และลายเขาจะสวยกว่ากัน ถ้าอยู่ในที่โล่งๆหรือที่มีแดดนิดๆเนี่ยเขาจะสวยแล้วเขาจะขาวเลยอ่ะ
ค่ะ
และใบเขาใหญ่ แต่ถ้าเป็นเพชรน้ำหนึ่งใบเขาจะแหลมและเล็กคือเขาจะไม่ขยายเขาแค่นี้
ใบจะแหลม
ใช่แหลมยาวแต่เขาจะไม่ใหญ่เท่าอัญมณีขาวอันนี้เสริมทรัพย์
เสริมทรัพย์
ใช่ต้นใหญ่เราอยู่ต้นหนึ่ง
โอ้ สวยมาก
เสริมทรัพย์ ความใหญ่กอใหญ่
สวยมากเลยพี่ไก่
แล้วอันนี้คู่บัลลังก์ทอง
อันนี้คือสวยจริงค่ะพี่ไก่
ใช่สวย อันนี้
อันนี้คือสวยมาก
สำเภาทอง
สำเภาทอง
ต้นนี้480
สำเภาทองนี่คือสวยสวยนะคะดูสิ
ใช่สวย มีสองต้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ช่อง Ratwara Channel จะพาคุณผู้ชมมาชมอโกลนีมานะคะ มาอัปเดตนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ที่บ้านรักปลูกไก่พันไม้นานาพันธุ์นะคะ ตลาดต้นไม้ดงบัง ตำบลโนนห้อม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ พี่ไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเรา มาอัปเดตให้ชมเนาะว่าที่ร้านมีอะไรบ้างตอนนี้
อันนี้มีเพชรชมพูแล้วก็มีช้างแดง
เพชรชมพูช้างแดง
แล้ว ใช่แล้วก็มีเกล็ดมรกต
เกศมรกต
แล้วก็มีเพชรน้ำหนึ่ง
เพชรน้ำหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีซุปเปอร์เลส
สเลด
ราคาตามป้ายเลยจ้ะ
ค่ะ
แสงจันทรา
แล้วก็แสงจันทรานะคะ100 บาท เดี๋ยวจะพาชมทีละต้นเนาะว่าความสวยแตกต่างกันยังไง
ช่วงนี้ไม้จะหายากหน่อย
มาด้านนี้ก็เพชรน้ำหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเพชรน้ำหนึ่งนะคะ อยู่ที่
ใช่ 120
120
อันนี้อัญมณีใบเขาจะกลมและใบเขาใหญ่ และลายเขาจะสวยกว่ากัน เขาจะมีกระดูกตรงกลางสีเขียว
มีคนถามมานะคะว่า
ใช่ นี่อัญมณีขาว
ต่างกันยังไง เดี๋ยวพี่ไก่จะอธิบาย
ใบเขาใหญ่ใบเขาใหญ่และใบทรงกลมแล้วเขากัดลายสวยแล้วเขาจะสีขาวขาวกว่า ถ้าอยู่ในที่โล่งๆหรือที่มีแดดนิดๆเนี่ยเขาจะสวยแล้วเขาจะขาวเลยอ่ะ
ค่ะ
และใบเขาใหญ่ แต่ถ้าเป็นเพชรน้ำหนึ่งใบเขาจะแหลมและเล็กคือเขาจะไม่ขยายเขาแค่นี้
ใบจะแหลม
ใช่แหลมยาวแต่เขาจะไม่ใหญ่เท่าอัญมณีขาว
ก็คือโตแค่นี้ใช่ไหมคะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว
แค่นี้ ใช่แต่ถ้าความสูงคือเขาสูงได้อีกแต่ใบเขาไม่ใหญ่แต่อัญมณีใบเขาใหญ่ได้
ค่ะ
ถ้าใช่
ใหญ่ไปกว่านี้ได้อีกนะคะ
ใหญ่ได้อีกและสวยด้วย
สวย
ถ้าเลี้ยงแบบสมบูรณ์สมบูรณ์ใบเขาสวย
อัญมณีขาวแล้วก็เพชรน้ำหนึ่งนะคะ
ใช่ นี่ไงต่างกัน
ความต่างนะคะ ลักษณะของใบ
ใช่เลี้ยงง่ายทั้งคู่
ค่ะ สองชนิดนี้ชอบแดดแบบไหนคะพี่ไก่
คืออากาศโปร่ง
อากาศโปร่งเนาะ
ใช่แล้วร่ม
โล่งโปร่ง
สามารถอยู่ในห้องแอร์หรือว่าในบ้านได้
ค่ะ
แต่อยู่ที่การเราเลี้ยงอุณหภูมิน้ำ การให้น้ำ คือเราไม่จำเป็นต้องให้ทุกวันเพราะว่ามันอยู่ในที่ร่มแล้ว
ค่ะ
ถ้าอยู่ในที่ปลอดโปร่งมีแสงก็คือ2 วันหรือวันละครั้ง แต่โกนิมาหรือไม้มงคลตัวนี้เขาจะ อยู่ได้ถึง2 วันหรือ3 วัน
ถ้าไม่รดน้ำก็ยังอยู่ได้
ใช่อยู่ได้เพราะโกนิมาชอบขุยมะพร้าวสับ
อ๋อชอบขุยมะพร้าว
เขาจะอมเขาจะกินน้ำอยู่ได้ถึง2-3 วัน
ค่ะ
ถ้ารดบ่อยรากเปื่อย
โอ้ค่ะได้ความรู้เลย นะคะ ก็คือของพี่ไก่ก็จะใช้เป็นมะพร้าวสับ
ใช่เผาสับปุ๋ยก็ออสโมโคสสีเหลือง
ค่ะ
คุมมีอยู่2 เดือน3 เดือนแล้วแต่ว่าลูกค้าจะใช้สูตรไหนให้เขาเลือกได้
ค่ะ ชอบเป็นมะพร้าวสับแบบนี้คือมันจะอุ้มน้ำได้ดี
ใช่ มันจะอุ้มน้ำถึงได้3 วัน
ค่ะไม่รดน้ำก็อยู่ได้นะคะ
ใช่
Super Red อันนี้ของไทยนะคะ
ใช่ใช่ส่งเขาจะเตี้ยๆใบ
ค่ะ
กลมๆสั้นๆใช
180 บาท
่
สีจะไม่เข้มเท่าของนอกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ตัวนี้ไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่ถ้าแดดแล้วจะสีจืด
ค่ะ Super Red นี่เหรอคะ
ใช่ใช่
ต้องแบบลำไรใช่ไหม
ลำไรลำไรหรือล่มๆหน่อยเงี้ยเขาชอบ
อ๋อชอบแบบนี้นะคะ
ใช่ ตัวนี้ก็เป็นไม้พื้นบ้านราคาบ้านๆบางคนก็ชอบสายเขียว
สายเขียวต้องมีนะคะเกล็ดมรกต
ใช่สีเขียวบางคนเขาแบบว่า ซื้อไปแล้วเข้ากับบ้านเขาอ่ะโทนสีขาวอะไรเงี้ยสีอ่อนๆอ่ะ
ค่ะ
ลูกค้าส่วนมากเขาจะชอบแบบเขียว ไปตัดกับบ้านเขาเพราะว่าไม้พวกนี้อยู่ในบ้านได้
เกล็ดมรกต100 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ จ้ะ
ช้างแดง
ใช่ช้างแดงจีนคือไม่ค่อยแข็งแรง ไม่เหมือนของไทยใช่
ราคา180
ใช่ใช่ ตอนนี้เหลือไม่ค่อยสวยเพราะใบเขาล้ม
ค่ะ
เพชรชมพูตัวนี้เป็นไม้กายไม้ผสม
เพชรชมพู
ใช่ใช่
ไม้กลาย
นี่เป็นไม้กาย
120นะคะ
120 อันนี้สยามชมพูหรือพลอยชมพู
สยามชมพู
ใช่อันนี้ของเก่าเหลืออยู่ไม่กี่ต้นเองเพราะว่าชุดใหม่ ไม่มีของ
ช่วงนี้หายากไหมคะพี่ไก่ไม้พวกนี้
หายากนะเพราะว่าลูกค้าสั่งตอนนี้ก็คงจะหาให้ยากบางสายพันธุ์ก็ไม่มีนะ
อโกนิมา อืม
ใช่และมีตัวแพง
ราคาเริ่มขึ้นหรือยังคะตอนนี้เป็นยังไง
น่าจะเริ่มขึ้นแล้วนะตอนนี้ใช่
ค่ะ
ต่อไปงวดหน้าก็120ก็อาจจะขายไม่ได้อาจจะขยับเป็น105 108 อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันจะขยับขึ้นเรื่อยๆเพราะตลาดตอนนี้มันเริ่มเดินนั่นไงพวกโกนิมา
ค่ะ อโกนิมาเริ่มจะแบบ
ใช่เริ่มจะเดินแล้วกระแสจะเดินแล้ว
มีกระแสเนาะ ค่ะ
พอเขา
ต้อง
ส่งทั่วไทยทั่วประเทศตอนเนี้ย
ค่ะ
อันนี้สวยสีเขาหวาน
สวยจริงค่ะหวาน
เนี่ยสีเขาหวาน
สยามชมพู
ลูกค้าซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีก สีเขาหวานมากเลยเนี่ย
น้องชอบอากาศแบบไหนคะ
อากาศเดียวกันกับตัวอื่นพวก
ค่ะ
อากาศโปร่งหรือร่มลำไร
ค่ะ
มีแสงนิดๆหรืออยู่ในร่มเลยอะไรพวกนี้ได้ เขาอยู่ได้
ร้อย 120นะคะตอนนี้ต้องรีบเก็บนะคะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าพี่ไก่ก็ไม่รู้ว่า
ที่ ตอนนี้ที่ร้านก็เหลืออยู่9กระถาง
ค่ะ
<laughs> อ้อ10กระถางเหลือ10กระถาง
ชั้นนี้คือขายดีเลยใช่ไหม
แล้ว ใช่ใช่ เพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วเขา เอาเป็นของฝันของฝาก
ค่ะ
แล้วมันเป็นแบบไม้มงคลคือเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายเนาะ
ใช่เลี้ยงง่าย ตัวต่อไปก็เป็นเศรษฐีอุดมทรัพย์
เพราะชื่อดีมากเลย
สวยนะเขาโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใช่เราเอาไซส์เล็กมาขายเพราะว่าโตกว่านี้ไม่มี
สีอุดมทรัพย์ ค่ะ 120 นะคะ
120 ยังราคาเดิมงวดหน้าอาจจะขึ้น <laughs>
ถ้ามีกระแสราคาอาจจะอัพขึ้นนะคะแล้วก็
ใช่ มันอยู่ที่ว่าทางน้องเขาขึ้นเราก็ต้องขึ้น
ค่ะ ต้นทุนมาถูก
ต้นอยู่ที่ต้นทุนใช่เราจะขายราคาเดิมไม่ได้ไง อันนี้อัญมณีแดง อันนี้อัญมณีแดง150
150 บาท
อัญมณีขาวก็150
ค่ะ
ใช่
ขาวและแดงราคา
ขาวและแดง
150 บาทเท่ากันเลยนะคะ
ใช่ ตัวนี้ก็เลี้ยงง่ายเหมือนปกติทั่วไปอยู่ได้สองอากาศในร่มแดดลำไรที่โปร่ง
ค่ะ
ปุ๋ยก็สูตรเดียวกันหมด
ออสโมโคส
ออสโมโคส
วัสดุปลูกส่วนมากก็ จะเน้นเป็นขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวสับขุยมะพร้าวสับดินนิดหน่อย
ค่ะดินไม่ต้องเยอะ
แล้วอันนี้ก็เงินเงินก็ขายอยู่150 บาทเงินลายนะก้านขาวสวยนะ
สวยค่ะ
ตัวนี้สวยตัวนี้จะเป็นไม้แตกกอมีหลายหน่อ เนี่ยถ้าตัวนี้ไม้หน่อเดียวมันจะไม่สวย เงินเงิน
อ๋อต้องเป็นหลายๆต้น
ใช่หลายๆต้น
เป็นกอแบบนี้จะสวยนะคะ
เป็นกอใช่ ขายอยู่150
ชื่อดีดีเนาะเงินเงินเงินนะคะ
ขายดีนะตัวนี้ขายดีเรื่อยๆเพราะมันเป็นชื่อมงคล
ค่ะ 150
150แล้วอันนี้ เสน่ห์ขุนแผน
เสน่ห์ขุนแผน
ใช่ก้านชมพู หลังแดง แดง สวย
ตัวนี้ก็สวย
สวยอยู่250เอ้ยไม่ใช่สิ180อยู่180 บาท
เสน่ห์ขุนแผนนะคะ 180 นะคะ
ใช่ 180
สวยเลยไม้มงคล ด้านนี้มีอะไรบ้างคะพี่ไก่
อันนี้มีสำเภาทองแล้ว1ต้น380
สำเภาทองนะคะ380
ใช่ แล้วก็มีสิริโชค มีสิริโชค350อันนี้ไซส์เล็กนะ350ถ้าไซส์ใหญ่ลูกค้ารับไปแล้ว
กระถางนี้คือสิริโชค 350นะคะ
ใช่ 350
สวยสวย
แล้วมี2ราคามี
ค่ะ
380แต่หมดตอนนี้มี 350
หมดแล้วนะคะ
อันนี้รีเพนเตอร์ยังอยู่อีก2ต้น350แต่ที่อื่นเขาขายกัน500-600นะ
350 ค่ะ
นี่
ตัวนี้ไม้ไทยหรือไม้นอกคะพี่ไก่
อันนี้น่าจะเป็นไม้นอก
ไม้นอกเนาะ
อันโน้น
งูออก
อันนี้กวักทองคำขาว มีอยู่2ต้น
กวักทองคำขาว
ใช่หายากนะไม่ค่อยมีง่ายๆนะ เนี่ย
ราคาเท่าไหร่นะคะ 180 บาท
ขายอยู่180 บาท ใช่
มีแค่2ต้นเท่านั้นนะคะ
ใช่แต่งวดหน้าไม่แน่อาจจะขึ้น เพราะว่าไม้ตัวนี้หายาก
เริ่มหายากกันแล้ว
ใช่ อันนี้มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
ใช่สีแดงใบใหญ่ ตัวนี้ใบใหญ่มากเลยเป็นไม้ใบใหญ่
ใบใหญ่จริงค่ะ
ใช่380 บาท
380 บาทนะคะ
นี่
โอ้ต้นใหญ่มากเลยพี่ไก่
ใหญ่ต้นใหญ่ใบใหญ่ด้วย และแดงสวยด้วย
สวยจริงค่ะ
อันนี้รับเงินรับทองอันนี้ได้มาใหม่3ต้น
ตัวนี้คือชื่อดีชื่อเป็นมงคล่มากเลย
ใช 480ฟอร์มใหญ่
แล้วก็สวยมากด้วยนะคะรับเงินรับทอง
ใช่
ชอบต้นนี้แหละ
สวย
แอบเก็บแอบเก็บสวยจริงๆค่ะ
งวดใช่ใช่พูดแล้วลูกค้าสั่งกัน
480 บาท รับเงินรับทองนะคะ
อันนี้ทรัพย์มงคลแดง
ซับมงคลแดงนะคะ อยู่ที่
350
350 นะคะ
ใช่ อันนี้ค้าริบบิ้น
คาลิปปิ้น
ใช่อันนี้ค้าคุณแผนลายเงิน ขายอยู่100 บาทเหมือนกัน
100 บาทนะคะ
ใช่อันนี้เตยทอง
ตระกูลค้านี่เขาจะแบบเสริมในด้านไหนคะพี่ไก่
ตระกูลค้ามันเป็นไม้แบบว่าบางคนคือ ชอบเอาไปเลี้ยงแบบ เสริมดวงค้าขายหรือเป็นชื่อแบบมงคล อย่างค้าขุนแผนมหาเสน่ห์อะไรพวกเนี้ยเกี่ยวกับ เป็นไม้มงคลอ่ะเป็นแบบดวงเสริมดวงโชคลาภแล้วแต่ลูกค้าเขา
เสริมดวงโชคลาภ ค่ะ
เกิดวันเดือนปีเกิดอะไรพวกเนี้ยเขาไปแบบ ให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองอ่ะ
ค่ะ ไม้ประจำวันเกิดนะคะ
ใช่ เนี่ยค้าขุนแผนลายเงินขุนแผนหลังแดงมีหลายหลายตัวหลายแบบ
ค่ะ
ก็100 บาทเหมือนกัน
100 บาท
อันนี้ก็จะเป็นค้าขุนทรัพย์
ค้าขุนทรัพย์
เขามีดอก นี่ค้าขุนทรัพย์ ตัวนี้เขาจะเป็นค้าขุนทรัพย์ลาย
ค่ะ
ด่าง อันนี้ก็กระถาง150กระถาง8 นิ้ว
150นะคะอันนี้คือดอกนะคะ
ใช่ สวย สวยนะ ถ้าตัวนี้คือไม้ร่มนะ ไม้ไม่ชอบแสงแดด
ค่ะ
เนี่ย
ชอบอยู่ในร่มนะคะ
ใช่ นี่ดอกเขา
ค่ะ
อันนี้แสงเงินแสงทอง ตัวนี้สวย อยู่ในร่มแล้วสีเขาจะสวยมากเลย เขาไม่ชอบแสงแดดเลย สีเขาจะจืดหมดเลย
แสงเงินแสงทอง
ใช่ พี่ขายอยู่120
120 บาทนะคะ
แต่สองหน่อ120ได้สองหน่อ
ค่ะเป็นกอ
เป็นกอ
สองต้นสองหน่อ
สองต้น แล้วถัดมาก็เป็นเขียวเหมือนปี
เขียวหมื่นปี
120 บาทเหมือนกัน สวยนะ
120
สายเขียว
สายเขียว
ตัวนี้ถ้าอยู่ร่มจริงๆอ่ะเขาสวยมาก
ค่ะ
แล้วใบเขาจะงามสวยเขียวเลยแหละ สมชื่อเขาอ่ะ
เขียวหมื่นปีนะคะ
เขียวเหมือนปี อันนี้หลักทรัพย์
120 หลักทรัพย์
ใช่ อันนี้หลักทรัพย์ หลักทรัพย์ ขายอยู่120
120 บาทนะคะ
ใช่หลักทรัพย์ สวยนะ
นี่เลยต้นนี้ชื่อดีมาก
ตอนนี้เงินเต็มบ้าน
เงินเต็มบ้าน
งวดที่แล้วยุบไปเยอะเลย เหลือแค่นี้เอง
ค่ะ ชื่อเขาก็เป็นมงคลมากนะคะ
ใช่แล้วสีเขาก็สวย เขาสวยมากลูกค้าจะเน้นชื่อ
ค่ะ
ช่วงปีใหม่เนี่ยแหละ ลูกค้าจะเน้นหาชื่อเป็นแบบมงคลเป็นของฝากอะไรเงี้ย
ของฝากนะคะ
ใช่ ถ้าเป็นแบบสีหรือไม้ที่ชื่อเก๋ๆก็ส่วนมากก็มี ตัวนี้จะลัคกี้150ลัคกี้สีแดง
ค่ะ ลัคกี้นะคะ 150 บาท
ใช่ลัคกี้ อันนี้เสริมทรัพย์
เสริมทรัพย์
ใช่ ต้นใหญ่เราอยู่ต้นหนึ่ง
โอ้สวยมาก
เสริมทรัพย์
ปล่อยไหมคะหรือว่าเก็บ
ตัวนี้ถ้าปล่อยมันก็ราคาก็จะแรงหน่อยนะ ต้นหนึ่งประมาณ500
ค่ะ
บาท
500 บาท
ใช่สายใหญ่
500คือคุ้มนะคะได้ฟอร์มสวยๆฟ่อร์มใหญ่มาก
ใช ใช่ ฟอร์มใหญ่กอใหญ่
สวยมากเลยพี่ไก่โอ้
แล้วอันนี้เทพนิมิต
เทพนิมิตนะคะ
ตัวนี้ก็อยู่ราคา500 บาทเหมือนกัน
500นะคะ
เทพนิมิตตัวนี้สวยนะลายสวย
ค่ะ
แล้วมีอันนี้เดลีจักรพรรดิ
เดหลีนะคะจักรพรรดิ
ขายอยู่380 บาท
380เดหลีจักรพรรดินะคะ
ใช่สวยนะ
ใบเขียวเขียวสวยมาก
ใบเขียว ถ้าอันนี้รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า
ตัวนี้เอาไว้ตั้งแม่
ต้นตั้งแม่นะคะไม้เก็บ
ใช่ อันนี้ทองนพคุณ สายใหญ่บึ้มเลยมีทองนพคุณ
ทองนพคุณ
ใช่
ปล่อยไหมคะเนี่ย
500จ้ะ
สวยมาก
อันนี้พันเสร็จอันนี้พันใบละพัน ตัวนี้
ใบละพันนะคะ
ใช่ตัวนี้ใบละพันมีอยู่2 ต้น
อ๋อครั้งที่แล้วมีไซส์เล็ก
ไซส์เล็กหมดไปแล้ว
เกลี้ยงแล้วนะคะเหลือแค่ต้นนี้
เกลี้ยงแล้วอันนี้ใบละพัน
อันนี้พี่ไก่ปล่อยไหม
ปล่อยอยู่650ไซส์ใหญ่
650นะคะใบละพัน
ใช่ เพชรราชาตัวนี้
เพชรราชา
สวยนะ ขายอยู่ 500 เพชรราชา
โอ้โหสวย
มีต้นเดียวด้วย
มีต้นเดียวนะคะเพช
ใช่ เพชรราชา
รราชา
อันนี้หลักทรัพย์
หลักทรัพย์
ใช่อันนี้หลักทรัพย์สีทอง นี่จะออกส้มๆออกเหลืองๆสวยหลักทรัพย์
ค่ะ ฟอร์มใหญ่นะ
ความใหญ่เรามีไซส์เล็กให้ แล้วอันนี้คู่บัลลังก์ทอง
อันนี้คือสวยจริงค่ะพี่ไก่
ใช่สวย อันนี้ขายอยู่380
380โอ้ยสวยมาก เท่ากันไหมคะกระถางนี้
เท่ากันจ้ะ
เท่ากันเลย
สองต้นหรือสองต้น
โอ้ยสวยจริง
สวย ข้างในก็เป็นใบละพัน
ใบละพัน ฟอร์มนี้เท่าไหร่เอ่ย
ฟอร์มนี้ก็ขายอยู่650เพราะว่าตัวนี้
650นะคะ
แม่ค้าจับมาแรง
ค่ะ ต้นเล็กคือหมดเกลี้ยงนะคะ
ใช่ หมดเกลี้ยงอันนี้อัญมณีขาว
อัญมณีขาวเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ไซส์นี้ไม่ได้ขายไซส์นี้เก็บไว้เพราะเรามีไซส์เล็กมีอีกไซส์150
อ๋อไม้เก็บ
บาท
ค่ะ
อันนี้เฮงเฮงเขียว
เฮงเฮงเฮงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สีเขียว
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ขายอยู่250
250ชื่อเป็นมงคลมากเฮงเฮงเฮงนะ
ใช่ สวย
สวยด้วย
อันนี้สุขสมใจปองของไทย
สุขสมใจปอง
ขายอยู่380
380 นะคะ
ใช่
ด้านในมีอะไรบ้างคะพี
อันนั้น่
ไก่
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
ใช่อย่าดูป้ายกันราคา380 บาทเหมือนกัน
มหาเศรษฐี
ใช
380นะคะ
่
พี่ไก่คะอันนั้นคืออะไรเอ่ย
ตัวนั้นก็หลักทรัพย์สีทอง
หลักทรัพย์สีทองนะคะ
หลักทรัพย์ อันนี้ข้างในช้างแดง
ช้างแดง
ช้างแดงขายอยู่180
180
อันนี้
อันนี้คือสวยมาก
สำเภาทอง
สำเภาทอง
ต้นนี้480
สำเภาทองนี่คือสวยสวยนะคะดูสิ
ใช่สวย มี2ต้น อันนี้ ทรัพย์มงคลแดง
ตามงคลแดงเท่าไหร่คะพี่ไก่
ขายอยู่350
350นะคะ ตัวนี้เท่าไหร่นะคะ
480ตัวนี้สำเภาทองสวยนะ
สำเภาทองสวยมาก
อันนี้เอา
ด้านนี้ตระกูลออม
ชาตระกูลออม
มีออมอะไรบ้างคะพี่ไก่
มีออมทอง
ตระกูลออมนี่ก็คือเป็นไม้มงคลที่น่าสะสมเลย
ใช่ไม้มงคลใช่แล้วก็มีออมเงินญี่ปุ่น
ออมเงินญี่ปุ่น
ออมเงินใช่ออมเงินขาว
เท่าไหร่คะราคา
พี่ขายอยู่100 บาท
ทุกกระถางเลย
ทุกกระถางเลยใช่กระถาง5 นิ้ว6
ทุกชนิดเลย
นิ้วแล้วมีออมเขียวออมเขียว
โอ้ยออมเขียว
ใช่100 บาทเหมือนกัน นี่
ตัวนี้ออมเขียวคือสวยจัง
สวยค่ะตัวนี้มันแปลกชื่อแปลกคนชอบ แล้วอันนี้ก็เป็นออมชมพู
ออมชมพู
อันนี้ขายอยู่350
350นะคะ
ใช่ออมชมพู แล้วอันนี้ ไหลช็อกโกแลต350
ไหลช็อกโกแลตนะคะ
ใช่ ไหลช็อกโกแลต 350
สวยสวยมาก
เนี่ยใบเขาจะแฉก
ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นไหลทีคิง เงินไหลทีคิงขายอยู่250
250นะคะ
ใช่เดี๋ยวให้ดูลายลายเขาจะไม่เหมือนกันนะแต่ละต้น เนี่ย เขามีหลายลายใช่มีหลายลายลายเขาไม่เหมือนกัน
ลายไม่เหมือนกัน ค่ะ
อยู่ที่ลูกค้าเขาชอบอ่ะเขาจะชอบแบบลายไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไหลทีคิงเขาจะกัดลายไม่เหมือนกันแต่เขาด่างทุกต้น
ค่ะ น่าสะสมมากนะคะ
ใช่
หลายเงิน
อันนี้ออมกนกลายไทยขายอยู่250
250นะคะ
ใช่เนี่ย
เหลือแค่2 ต้นนะคะ
เหลือแค่ 2 ต้น250ติดแล้วเนี่ยกำลังแทงหลอด
ออมกนกลายไทยนะคะ
ลายไทย
ชอบชนิดนี้มากเลยอ่ะออมเขียวสวยจัง
สวย ใช่ ใบเขาก็จะโตอีกขึ้นนะโตขึ้นอีกนะเนี่ย
ดูแข็งแรง อืมสวยมากเลย
สวย ตัวนี้เลี้ยงง่ายไม้อยู่ในร่มไม้ไม่ชอบแดด
ค่ะ
น้ำน้อยคือไม่ต้องรดน้ำทุกวันเขาไม่ชอบ
ออมเขียว
ใช่
ถูกใจจัง <laughs> ถูกใจออมเขียวเลยค่ะดูสวยจริง
กุมารแดงกับรวยทรัพย์
ๆรวยทรัพย์
แล้วก็กุมารทอง
กุมารทองนะคะ
ใช่
ราคา
150หมดเลยแต่กุมารแดง250
ค่ะ ด้านนี้คือมณีรุ่งเรือง
เหลืออยู่4ต้น180 บาท
180 บาทนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย
เป็นกระถาง5 นิ้ว
ค่ะ
ตัวนี้ภูด่างบาซิน นี่เขาสวยนะถ้าลูกค้าที่ชอบแบบว่าเป็นด่าง
ดูด่างกินนะคะ
เนี่ย สวย ขายอยู่
ที่ 100 บาทนะคะ
100 บาท สวย เนี่ยแล้วก็มีบาซินสีทอง
บาซิลสีทอง
ใช่เหลืออยู่3กระถาง
สีทองนี้เท่าไหร่คะพี่ไก่
100 บาทเหมือนกัน
ราคา100 บาทเท่ากันนะคะ
ใช่ แล้วก็จะมีพวกออมณี100 บาท
ออมมณี
ใบเขาจะยาวกระดูกชมพู
100 บาทเท่ากัน
ใช่100 บาท จะมีงาช้าง
ตระกูลออมนี่สวยเนาะ
ผู้ สวย
แต่ละชนิดก็สวย
ใช่อันนี้ออมแคะญี่ปุ่นใบกลม
ออมแท้ญี่ปุ่นนะคะ
ใช่
ใบกลม
ใบกลมที่ขายอยู่50 บาท
โอ้50 บาท
ใช
ราคาคือไม่ถึง100
่ แล้วก็มีภูงาช้าง
ผู้
ภูด่างงาช้าง 80 บาท
งาช้าง 80 บาทนะคะ
ใช่ อันนี้จะเป็นออมนาค ออมนาคเขาจะออกชมพูนิดๆนี่
ออมนาคนะคะ100 บาท
ใช่ มีชมพูนิดๆนี่
ตระกูลออมนะคะ
ใช่ แล้วก็มีออมเพชรเหลืออยู่3ต้น ขายกระถางละ100อันนี้ออมเพชร
ออมเพชร100 บาทนะคะ
เขาจะมีกระดูกสีขาวข้างใน
ค่ะ
อันนี้จันโกเมน
จันโกเมนเท่าไหร่คะพี่ไก่
ใช่ตอนนี้ 350ไซส์ใหญ่
350 โอ้มีแต่สวยๆเลย
ใช่ ของพี่เหลืออยู่3ต้นเอง
สาม มีอยู่3กระถางนะคะตัวนี้
ถ้าลูกค้าใช้ก็สั่งได้ ถ้าใช้เยอะก็เราก็สั่งให้ได้
350จันโกเมน
ใช่จันโกเมน
ดูแข็งแรงดูสวยเลยจันโกเมน350นะคะ
ใช่สวย ตัวนี้ดูพี่โรฉีก ขายอยู่150 บาท
150
ใช่
กิโล
พี่โรใบกลม อันนี้พรมออสเตรเลีย ตัวนี้เหลืออยู่สีเดียวสีชมพู
อ๋อดูสวยมากเนาะ
ใช่70 บาท
70 บาท
ใช่มีแต่มันลายไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ใช่เนี่ย
ชนิดเดียวกันแต่ลายไม่เหมือนกัน
ใช่อันนี้จะลายเขียวกระดูกแดง
ค่ะ
อันนี้ลายเขียวกระดูกชมพู ตอนนี้เราจะเหลืออยู่2ลาย
ค่ะ
มีใบเล็กแล้วก็นี่ใบใหญ่
อืม
ใช่แล้วก็มาไซส์ใหญ่ก็จะเป็น ออสเตรเลียพรมอันนี้จะลายเงินสีขาวเราอยู่คู่หนึ่ง
แบบนี้เท่าไหร่คะพี่ไก่
อันนี้ขายอยู่ 150 บาท
ค่ะ ไซส์เล็กก็70ไซส์ใหญ่ 150
ใช่ 150
ดูสวยมาก
สวย อันนี้พรมญี่ปุ่นอันนี้พรมออสเตรเลีย
พรมญี่ปุ่น
ใช่ ตัวนี้เลี้ยงง่าย
ค่ะ ญี่ปุ่นเท่าไหร่คะ
อันนี้ขายอยู่100 บาท
100 บาทนะคะสวยค่ะสวย
สวยนะ เหลืออยู่3 กระถาง ตัวนี้ตัดชำติดง่าย
ปักชำได้นะคะ
ใช่ ใช่ อันนี้ไหมคะลืมชื่อเรียกแต่ดอกข้าวตอก
<laughs>
<laughs> หนึ่งขายอยู่100 บาทเหมือนกันใช่
100 บาทนะคะ พี่ไก่มีบริการส่งออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ไก่ฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะคะ
ได้ add ไลน์ได้เลยจ้ะ0649960360จ้ะ
หรือท่านไหนที่อยากมาชมที่ร้าน
ก็ บ้านรักปลูกเข้ามากอกซอย8ดงบังไม้ล้อมจ้ะ
ตลาดต้นไม้ดงบังตำบล โนนห้อ
ตำบลเนินห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีร้านเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันจ้ะไม่มีวันหยุดจ้ะ
เปิดทุกวันนะคะ ก็ติดต่อหาพี่ไก่ได้เลยนะคะ
ได้เลยจ้ะ add ไลน์กันได้เลยจ้ะ
ค่ะขอบคุณพี่ไก่มากค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ